Hard to breathe, but that's alright. Hush.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม MH MIXHA และจะมาในเกม แป๊บนึงนะ แล้วมาอยู่กับเกม Stumble Guys ในผม ก็เกมนี้เป็นเกมแนวแบบ เอาจริงผมเพิ่งโหลดมาเล่นได้สักพักแล้ว ก็ไม่พักมากหรอกแต่ว่าผมรู้สึกเล่นแล้วชอบมากผม วิธีการเล่นนะ ถ้าเล่นแบบ เอ่อ เล่นแบบ ถ้าเล่นแบบสร้างห้องเล่นกับกลุ่มเพื่อนเรานะผมก็สร้างตรงนี้ผม ไปที่ตรงนี้นะฮะ สร้างห้องเล่นกับเพื่อนเรา แล้วมีรหัสโค้ดผม เราก็เราก็ต้องเอารหัสโค้ดตรงนี้ผมมาใส่กับช่องนี้ผม นี่ครับ ถ้าห้องเพื่อนเลขอะไรก็ใส่ห้องนี้ผม ตรงนี้ ผมเล่นแล้วถือว่าเกมนี้โอเคมากเลย คล้ายๆเกมในคอมอ่าชื่อ Fall Guy เซิร์ฟเวอร์ก็เล่นในทั้งยุโรป North America South America และเอเชีย ผมเล่นเอเชียแล้วกันผม อ่ะ แล้ว แล้วเกมนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมเลยผม ไป let's go เกมนี้ผมว่าผมชอบมากนะ เล่นแบบแก้เครียดฮาฮาเฮฮาดี เกมนี้มันจะเล่นแบบว่าสุ่มด่านผมว่าจะเจอด่านอะไรบ้างนะฮะ แต่ละรอบจะเหลือ เหลือแต่ละคนเหมือนกันผม รอบแรกจะเหลือแค่ สิบหกคน รอบสองจะเหลือแค่แปด รอบสุดท้ายจะเหลือแค่หนึ่งผม มีที่หนึ่งเดียวนั้นที่จะได้เป็นแชมป์ อันนี้ลองสุ่มด่านผม โอ้ยด่านหิมะ ยากกันครับเนี่ย มาสู้ๆ ไป let let's go ไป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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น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  หลบได้ผมนี่หลบได้ผมนี่เอ้ย เฮ้ยโอ้โห ใจเย็นเย็นพวกเราใจเย็น เฮ้ยได้ดูได้ดูตรงนี้ สไลด์สไลด์สไลด์เร็วเร็วเร็วอุ้ย จ้ะอีอี กระโดดไป สวยครับตรงนี้ โอเค เรียบร้อยผม อ่าดูเพื่อนกันผมเนี่ยโอ้โห อึ๊บเอาหลบอ่าตรงนี้ใช่ไหมผมปื๊ดถึงไหมถึงไหมเอาเลยหลุดกรอบ อ่ะ เงี้ยผมเราโอเคครับเนี่ยครับได้แล้วผมผู้รอดชีวิตของเราผม สิบหกคน สิบคนที่ได้ผ่านต่อไปนะฮะอ่าด่านที่สองครับ ม มามา โอ้มาแล้ว ก็ไม่น่ายากสำหรับด่านนี้ มาผม let's go ไป จอนี้กระโดดอึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเสือผมตรงนี้หลบมา ชาไปสวย ปั๊บ ไม่ได้ไหม เอ้ยติโอ้โหตก ใจเย็นๆ ปึ๊บมาสวยผมตัวนี้ เราต่อเราต่อผม ปึ๊บไป คือทันผมทันผมขึ้นมาโอเคผมมา
Okay.
ลงกลางอีกแค่สี่คนนะผม อึ๊บไปถึงไหมถึงครับผมตัวนี้ โอเคฮู้ ฮะ นะครับเพื่อนๆเราผมเหลือแค่สองคนท้ายโควต้าสองคนสุดท้ายผมใครจะเข้ารอบผมอันนี้ไม่ไม่แล้วผมคนหนึ่งครับเข้าแล้ว คนสุดท้ายเรียบร้อยผมแปดคนสุดท้าย อ่ะตอนนี้ผมเราต้องที่หนึ่งครับผม ดูซิว่าเราทำสำเร็จได้หรือไม่ ไป เอ้ย มาชิงที่หนึ่งกัน ที่หนึ่งแล้วตอนนี้ใครที่หนึ่งเราดูกันผม ไป โอเคผมตอนนี้ผมนอนแล้วตรงนี้ผมนอนแล้วคน ผมนอนแล้วทุกคนยิน คนนอนแล้วคน นอนแล้วผมนอนแล้วผมนอนแล้ว โอเคโดนให้โดนให้โดนให้อื้อ เออโดนอะไรทำไม เฮ้ยมันนำเฮ้ยมันนำเพื่อนนำแล้วเพื่อนนำแล้วเพื่อนนำแล้ว เพื่อนนำแล้วไม่ยานะยานะยาอย่า อืมไม่ทันโอ้ โอ้ มาตามไป Stumble Guys มาสุ่มด่านต่อ ขออะไรง่ายอะไรง่ายง่ายง่าย อืม มา เอาเสื้อมันคนมาครับตัวนี้ยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ละตอนนี้เราตอนนี้เราจะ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 รัดไปผมเอ้ย เอา โอเค ทางนี้เราหลบได้หลบได้เราเราไปเราไป สิบหกคนนะใครรอดไปบ้างผมผมต้องทำให้ได้ทำให้ได้เลิกเลิกเข้าไปเดิม skill เดิมผมปึ๊บหลบได้ผมตรงนี้อ้าว สไตล์เดิมสไตล์เดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปถึงครับตัวนี้โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องผมเอาเรื่อง ไปถึงไหมโอเคเร็ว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  ปึ๊บปึ๊บตัวไปโอเค ครับดูเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราตกไปแล้วผมเงี้ยว อ๋ออ๋ออ๋อเอาไงไงโอ้ เหลือแค่โควต้าผม สองคนสุดท้ายผม โควต้าสองคนสุดท้ายใครผมอ่ะคนคนเดียวผมคนเดียวใครผมใครครับคนเดียวแล้วใครใคร ตัวนี้เดียวใครโอ้โห โอเคผม ผมยังรอดอยู่ฮะทุกคน เยสเค เอสพีอา มาตอนนี้ ด่านอะไรครับ ของง่ายๆของง่ายๆของง่ายของง่าย มา let's go เร็วๆทุกคนไปอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอเคงั้นแล้วเออยังไง อึ๊บถึงแล้วทุกคนตัวนี้ โอเค bye let's go โอ้ตรงนี้ยากหน่อยนิดนึงผมตรงนี้ยากนิดนึงมันจะหมุนไปมาผมแต่ว่าเรา ไม่ยากสำหรับมือเราผมตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้าโธ่ เอาโหเพื่อนขวาง ตัวโอ้โหตัวผมเผาได้เลยครับตัวนี้แอร์ผม ได้อยู่ครับทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน แล้วผมตรงนี้ โอเคผมแล้วแล้วผมตรงนี้ไง คนที่ห้า โอเค อ่าเพื่อนๆแล้วผม จะรอนะเฮ้ยใจเย็นๆแค่สามคนสุดท้ายผมสามคนสุดท้ายเท่านั้น สามคนสุดท้ายไม่ได้ อีกแค่คนเดียวอีกแค่คนเดียว ใครได้ผมใครได้ใครได้ไป เรียบร้อย มาแล้ว ผมยังอยู่ครับผมทุกคนนี่ ฐานนี้ผมด่านสุดท้ายฮะ ตัวนี้ไงโอ้โหด่านนี้ครับผมด่านนี้ได้มาแก้มือแล้วครับผม ด่านนี้เราได้มาแก้มือผม มาที่หนึ่งต้องเราตอนนี้ สู้ๆไป let's go โอ้หลบสวยครับทุกคนหลบสวยครับหลบสวยหลบสวย อันนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ เอ้ยเอาดิ เอาสิ เอาตกใช่ไหม โอ้ไม่นะไม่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  เอาอย่าตกก็ตก ไม่ทันแล้วทุกคนโอ้ เรียบร้อยแล้วโอ้ อีกแล้ว ตานี้ตาต่อไปผมผมตอนที่หนึ่งได้ทุกคนไป let's go ต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ โถ่เอ้ย เมื่อกี้พลาดทีเดียวเอง มา โอเค พร้อมมาก Let's go ไป ทุกคนครับนะครับผมนะครับนับแล้วครับทุกคนนับแล้วนับแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนโดน โอ้ยโดนโดน สวย โอเค อ้าวล่วงล่วงล่วงเดี๋ยวอีกสองคนท้ายผมสองคนท้ายเอ๊ะทันครับเรียบร้อยเชฟ เชฟไปแล้ว สิบหกคนสุดท้าย โอ้โหด่านท้ายด่านนี้ ด่านนี้นี่ ลื่นปืนเดียวเชียว อันนี้ผม เข้ารอบแปดคนนะฮะไป เออโอ้โหไม่ได้ละเอออย่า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  โอเคไปไป let's go let's go let's go อ๋อลืมเพื่อนลืมเพื่อนลืมใช่ไหม อย่าอึบอึบอึบ สวัสดีทุกคน เอ้ยหลบทันผมตัวนี้ ยังไงครับยังดียังดี โอ้โหทันผมตัวนี้ แล้วเรา let's go ไปเด้งเอาเด้งอีก เอา โอ้ เอาสวยผมตัวนี้ทุกคนโอ้โหปึ๊บโอเคที่เจ็ด โอเคผม ตาสุดท้ายผมต้องที่หนึ่งแล้วตอนนี้ โอ้โห ด่านนี้ยากตรงที่ว่าไอ้ด่านสามเนี่ยด่านไอ้ตรงสุดท้ายนะครับมันต้อง ผมยังไม่เคยผ่านสักทีตรงเนี้ย มันตรงยากไอ้ตรงสามกระโดดครับผม ที่ไต่ขึ้นไปเอา โธ่ โอเค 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 เฮ้ยใจเย็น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 โอเค โอเคเอา โอ้โหเรียบร้อยเลย ไปนู่นแล้วโหแม่ง โอ้ โอ้ถึงไหมถึงโอเค อ่าเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเอ้ยเร็วเร็วเร็ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้ไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย ก็จบกันไปผมสำหรับเกม Stumble Guys ผมถ้าถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาคลิปนี้ด้วยและคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับครั้งหน้าเจ้าที่หนึ่งก็ได้ จุกรู